กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเมื่อนี้ก็เป็นวัน วันพระเนาะ วันพระก่อนเฮาที่ ไป เตรียมเครื่องตักบาตรยาน้ำเฮาก็สิมารีวิว เขาในนาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ ธรรมศาสตร์แปลว่าเมื่อคืน เมื่อคืนกับเมื่อวานนี่ฝนตกแห้งแห้งพี่น้อง ฝนตกแห้งอะเรียรอ และเมื่อนี้เฮากะ สิมารีรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะแต่กะครึ้มฝนพี่น้องเลยบรรยากาศครึ้มฝนเนาะ สิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่า เขาในนาเป็นจังใดเนาะแล้วก็ ธรรมชาติเนาะบ้านนอกเฮาเนาะก่อนที่ว่า เฮาสิได้เกี่ยวข้าวพี่น้องจังหน่อยพี่น้องสิบ่มี สิบ่ได้เห็นเนาะว่าธรรมชาติแล้วก็เขาเขียวในนาเป็นจังใดเนาะ จะได้ว่าว่ามารีวิวอีกรอบหนึ่งเพราะว่า เกี่ยวข้าวแล้วเพราะว่า <laughs> แม่ปุ้งเฮ็ดหยังแล้วนะ แม่ปุ้งพยายามปลาพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าได้หรือบ่ได้ อันนี้คือเขานา นาเอื้อยเนาะเอื้อยลูกกันลูกลุงนั่นแหละญาติพี่น้องกันพี่น้อง ญาติพี่น้อง เขาเพิ่นกำลังออก เขาในนาเพิ่นกำลังออก อืม
ไปจนมาเหยียบมามา
ไปเหยียบมามาเหยียบเขียดบ่เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
อืม
มาเบิ่งนำกันดู
กะสิเหยียบคือว่าแล้วเนาะมันหนักท้องแฮง
เป็นไง
<laughs> อ้ายเด้อป่า อื
ป่าตายเติบเลย
ม ไปเมื่อให้เขาเลือกกันแล้วก็อู้อู้
เพราะแม่นเพราะแม่นพ้นตกก็สิได้หลายอยู่
เลือกอู้
มันพ้นตกลิ้นนะดิ ตุ่มเตี้ยมตุ่มเตี้ยมอยู่ป่า
อืม
เลยสิลง เอาก็สิเมื่อก่อน
ไปเบิ่งธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ยสิพาพี่น้องรีวิวเขาในนาเนาะมื้อนี้เนาะ รีวิวเขาในนาให้พี่น้องเบิ่ง หลังจากที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าน้องนาดรีวิวอันเขาแถวนาให้เบิ่งแน่อยากเบิ่งก็หลายมื้อเลยแหละ เฮาก็เห็นหลายคอมเมนต์อยู่เนาะแล้วก็หลายมื้อแล้ว เฮาก็บ่มีโอกาสรีวิวจักเทื่อมื้อนี้เฮาก็ สิรีวิวให้เบิ่งแล้วก็จังสิมาเตรียมเครื่องเตรียมของ ไปใส่บาตรยาน้ำเพราะว่าอยู่บ้านเฮานะใส่บาตรสวยพี่น้องเอ้ย ใส่เพิ่นแซนตักบาตรสวยเนาะ แล้วก็เลยมีโอกาสได้มารีวิว ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เอ้าไผอะนะ ไผอะนะพี่น้อง ไปเบิ่งใกล้ๆว่าผู้ใดมาลักเอาปลามีใหญ่จืน <laughs> ยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยสบายดีเลย โอ้ เห็นยังก่อนนะ บ่าวตายพี่น้องเอ้ยมันหลักอาปามใหญ่จืด
แป้งตุ่งก่อนพี่น้องเลย
เออ
แล้วมันรู้บ่ รู้ปะบ่ล่ะ
บอ ใส่ไหม
มันบ่ลงเนี่ยบ่ล่ะนะ
ลุก
โอ้น้ำมันยังลายเนาะ
โอ้เขาเจ้านะเกาะไปเลยเพาะ
ไปอยู่ท่ออยู่ในหนองนี่เอาไปลงครับ
เข่านะเพาะ
ฮะ
เพาะเกี่ยวแต่ดนเลย
ตัวน่ะลุยลายลุยลายโอ้โห
แล้ว ยังหรือไรนะ
บ่นะบ่ได้ใส่ไว้บ่นั่นน่ะ
ไป
อู้ยปลาหลายอะไร
มันขาดบ่นั่นน่ะ
บอให้ยิบอันนี้ปากมัน
ปลาหลายอะไรดำขมุมขมุมเป็นหมู่อยู่
อืม มันปลามันท่อลงแห้งเลยเบิดมือมันนี่โอ้ตัวเตรียมตัวเตรียมอยู่
อืม
ไปมาดีๆ
เขาหน้าเขาเจ้านี่ใบเกาะไปเลยเพราะเกี่ยวนะพอเนาะ
อืม
แต่ว่าฝนยังตก
ว่ามันมีธงยางบ่
อืม
ปลาไปใส่
บรรยากาศข้างบ้านพี่น้องเลย ข้างบ้านป่าก็สิมีทงไห่ทงหน้าเนาะ ก่อนออกบ้านคนก็สิเป็นป่าก่อนพี่น้องเลย
งาม
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยเสียงปลาดิ่นต่วมต่วม
ปลามันสิท่อลงแห้ง
ยังคือโบเก็บอาหารมันเบิดเนี่ยเนี่ย นี่มันทพอแล้ว
เขาบอกกัน
มันข้างที่งาม
เขาบอก
บ่
โอ้เขาเขาว่าพ่อนกระซุกบ่เลยเนาะ
เอาเรื่องเอาขนาดมันออกดีกว่า
เขาซุกไปเลยพี่น้องเอ้ย
ใช่ใช่มันตัวตัวอยู่ในมันสิลงเรื่อง
เขาก็สิออกไปเบิ่งเขาอยู่หน้าเฮาว่า ซุกซำใดแหละ จักหน่อยจังไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ ผมมันบุบบิบบุบบิบไป
ให้บ่าวตายมัดแล้วซะก่อนให้บ่าวตาย พาทัวร์พี่น้อง
อืม
พาทัวร์ย่างเลาะแล้วก็ต้อง ต้องเว้านำใด <laughs>
เราจะไปอัน
ตอนนี้กำลังย่างออกเมื่อนาพี่น้อง ไปเบิ่งเขานาน้องนัดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่า ออกระบอลื่นอะไร ตอนนี้กำลังย่างออกมาหน้าพี่น้อง บ่าวตายพาทัวร์พี่น้องเลย
สบายดีพี่น้อง สบายดีอีกรอบ
<laughs> สบายดีอย่างเป็นทางการ <laughs>
บรรยากาศเช้าๆพี่น้อง
บรรยากาศเศร้าๆ
เปิดประตูให้
<laughs> โอ้ถ้าพอเห็นยังวะ เอ้า สี่ต้นคือผูกไว้นี่พอ
เขาหัวที่มันส้มตาย
เออ กัน ป้าดเถอะ บรรยากาศพี่น้องเลย
กำลังออก
แม่นเขากำลังออก สวยมาก โอ้เขาหน้ากำลังออกน้องงามปานนี้เนาะ ป้าพี่น้องไปเบิ่งไกลๆดูเขาหน้านี่ บ่ได้ออกมาเต้หึงเลย เอ้า ต้น ต้นหมักสมมอนคนเตะนะ ฮันเด้น่ะ
อืม
คนทั้งปะไดวะ
นี่ อืมขับเข้าไปจ้ะ
อืม ดกดกถ้าพอหมากมันนะ หมักสมมอ
อ๋อเขาเขาออกแล้วเนาะอันนี้
โอ้หัวเลยก็ลงละ
สูง
หัวหัวกับเพพังนะ น้ำพายหน่อย น้องกิกกี้มาปล่อยปลาสองถุง อืม เขาหน้าออกไปเลย พี่น้องเป็นจังไดงามอยู่ป่ะพี่น้อง น้าอื่นตื่น อืมอืม
เขียวงามงาม
โอ้
ก็หมกหม้อล่มทับเขา
เริ่มทับเขาแล้วป่ะ สมอดกดกนะฮะ เอฟซีบัดสิว่าอยากเห็นมักสมอย <laughs> เคยเห็นมักสมออยู่ป่ะพี่น้อง กินสมกระแสบแล้วมันเป็นผัดผาด
พอเนื้อตัดแล้วบ่กัน
ยัง ยังบ่ตัด ซ่องบ่ตายแล้วยังบ่ได้ตั้งพี่น้องเอ้ย แต่ถ้าตั้งนะเป็นสื่อไพ่บ่ได้ดอกพี่น้อง คือสิเป็นสื่อบ่าวตายเลยเนาะเพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็ ฮู้จักแต่ว่าบ่าวตายเนาะเฮาสิไปตั้งสื่ออย่างอื่นก็เดี๋ยว เพิ่นสิค้นหาบ่เห็นเนาะเอาสื่อแบบง่ายๆบ่าวตาย แบบสบายๆทางไหน นั่นแล้วสิลงไปเบิ่ง เมื่อนี้เฮาก็ได้มารีวิวเขาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ บรรยากาศธรรมชาติยามเช้าๆ
อืม เออกำลังออกแล้ว
กำลังออกกำลังเขียว อันนี้ยัง
อืม อืมก้ม
ตัวนี้คืองานเถอะวะ ยังบอกอยู่
แม่มันเป็นออกก่อน ก้มเลย
โอ้กลมเลยตัวนี้ เรื่องใบไหลอันนี้แหละถ้าพอว่าเรื่องใบเรื่องใบไหลนะ
นั่นแหละ
มันกลมเลยดิ นี่กำลังเรื่องใบไหลเลยซ้ำนี่
นี่ใบนี่กำลังเหลือง
นี่ใบกำลังเรืองๆ ก็เลยว่าเอิ้นว่าเรื่องใบไหลพี่น้องเอ้ย เรื่องใบไหลก็คือแบบว่าใกล้สีสุกเนาะ หมากำลังสีแดงเห็นบอกพี่น้อง จากดำๆมันกำลังสีแดง
หมากกำลังเหลืองนิดนึง
มาตายสิได้เกี่ยวขาวแล้ว
ทักทักก็กระโดน
เมื่อวานนี่ยังหาวอยากเกี่ยวขาวเขาเจ้าเลย <laughs> เมื่อนี้ จะได้ก็อีก อีกสองอาทิตย์นะพี่น้องสองอาทิตย์ได้เกี่ยวแน่นอนสำนี่นะ
ประมาณนี้แหละ
สองอาทิตย์กับประมาณสิบกว่าวัน ได้เกี่ยวแน่นอน
ซุกเลยก็มี
เพราะว่าน้ำมันยังเสแล้วก็ฝนตก บ่แน่นะคันมันเด็ดๆนี่บ่บ่ฮอดสองอาทิตย์ซ้ำ ก็ได้เกี่ยว ผู้นี้แหละข้าวสิเบิดกินแหละ <laughs> มัวแต่ขายข้าวสิเบิดกินแหละ
ข้างไหน
พอดีเลยกับข้าวสุก ขายกับขายเห็ดเทือนนั่นแหละ
ใส่ไปกบเจ้ากระถือไปทางเนาะ
เออบ่ได้มาใส่ เพิ่นแอบว่าสั่นเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ
อุ้ย
้ย
งามคักอะไรนี่พี่น้องผมดูก็ผูกพวงเพิ่น
นางตื่นเนาะ
แม่น
เออคิดว่าปีนี้ <coughs> สิบ่ได้เขา
พวงก้มอยู่
คือสิได้อยู่ดอกเขานะพี่น้องเอ้ยเบิ่งคักแล้ว
ฟังนี้ซุกน้ำก็มีพี่น้องเอ้ย
งามอะไร แต่นี่บ่ปานใดสิบางๆเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันหยาหยาเกิดช่วงแดดเนาะ แต่ข้าง
ดับก่อนหมู่เลยแดด
แต่
มันแดดหลาย
มันก็เสียแต่นี่แหละนี่แต่รองน้ำนี่แหละนี่
แม่
แต่ว่าทั้งทั้งนี้กับทั้งข้างนั่น งามเบิดงามเบิด อืม เห็นแต่เขาคนอื่นสุกเขาน้องนัดก็ใกล้สิสุกแล้วพี่น้องเอ้ย
เขาพอเพิ่นก็เป่งน้ำพี่น้อง
<coughs> ดูหรือขี้ขานว่าเกี่ยวเขานะ
โอ้กระดุแล้วเนาะ
<laughs> แต่ละปีก็เฮ็ดบ่บ่ดูบ่ได้เด้บ่ดูบ่แล้ว เพราะว่ามีแต่เฮ็ดเองบ่ได้จ้าง
โอ้ ถ้าพอเป่งน้ำจ้อน้ำแถวพายไปไหล จังเนาะเอาบ่ได้เอาโต่งมาใส่
อืม
แล้วเราเปิดก็ตาย
ไป ตายไปเบิ่งน้ำพายพี่น้องเอ้ยอย่าน้ำพายหล่นมามันสิหล่นทางใดพอสิได้มาลัดปลาเพิ่นว่า หล่นทางนี้บ่ น้ำพายหลายหลาย เพราะว่า <coughs> มันเต็มพี่น้อง บรรยากาศธรรมศาสตร์ แต่ก่อนแต่กี้เนาะ แต่กี้ว่าซั่นซะ ปู่ย่าเพิ่นมี เนื้อที่หลายคือมีไร่มีนาหลาย ก็เลยปันให้ลูกๆพุ่นละได้หลายเติบเนาะคือถ้าพอนี่ก็ อันนี้ก็นา มูลแม่เพิ่นนั่นแหละ ก็เลยก็เลยได้หลายพี่น้องเอ้ย แปลว่าพี่น้องแต่ละคนก็มีไร่มีนาหลายเบิด พี่น้องถ้าพอนะ คลิปนี้เฮาก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อสบายดี มื้อหนึ่งเฮาก็สิได้ให้พี่น้องเห็น คลิปใหม่ๆอย่างใหม่ๆเนาะคืนนี้แล้วนี่เฮาก็มารีวิวธรรมชาติ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม